ยาฮูยาฮ
เร็
ู
ทำไมโรงเรียน
วเร็วเร็ว
โอ
อนุบาลที่นี่มันแปลกๆจังเลยอะทำไมฉันไม่ค่อยชินเลยอะทางเดินมันก็ดูน่ากลัวไปหมดเลยด้วยอะ
้
ใช่แล้วเดี๋ยวก่อนนะทุกคนมาดูที่กำแพงตรงนี้สิเขาบอกว่ามันมียาอะไรบางอย่างซึ่งมีหลอดเหมือนคล้ายๆหลอดทดลองเลยอะ
ใช่
เฮ้ยเหมือนเขาเอาเด็กมาทดลองหรือเปล่าแบบเป็นไซบอร์กหุ่นยนต์อะไร
เออใช่
พวกนาย
เงี้ย
ฮะว่าไง
ฉันจะบอกว่านายไม่ต้องสงสัยหรอกแต่นายดูอะไรนี่นะ
อะไรหรอ
เมื่อกี้
ฉันได้ยินเสียงแวบๆเงียบเงียบเงียบอะไรสักอย่าง
เออมันงืบงับงืบงับบ่
ฉันฉันก็ได้ยินเหมือนกัน
ว้า ย
อุ้ย
นี่นี่นี่มันเด็กยักษ์นี่นะ
เด็กจะเข้าไปเลยอะ
คุณแม่คะตัดขนจมูกให้หนูหน่อยค่ะโอ้โ
เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
ห
อยู่ดีเด็กก็
เอ้ย
ขนจมูกแพมขนาดนั้นน่ะทำยังไงดีฉันอยากเอากรรไกรเล็ม
เปลี่ยนหน้าเป็นหุ่นยนต์ เออ
ขอโทษนะอันอันนี้เด็กเหรอ
เด็กก็ดิถึงแม้ว่า
เด็กหุ่นยนต์
เอ้ย
จะตัวใหญ่ขนาดนี้ฉันคิดว่าเขาน่าจะโดนทดลองอะไรสักอย่างแน่ๆอย่างในภาพเนี้ยที่บอกไว้เอาล่ะเราต้องหายาถอนพิษให้เด็กคนนี้กินและที่สำคัญประตูทุกอันเนี่ยถูกล็อกไว้อยู่เราต้องหาลูกอมมาเพื่อปลดล็อกประตูเห็นไหมลูก
อุ้ย
โอ้โ
อมคือกุญแจ
อ๋อ
ห
ทั้งหมดอ่ะ
มันก็ติดอยู่ในลูปเขาวงกตของเด็กอนุบาลอีกแล้วสินะ
แล้วนี่คือ
ใช่เอาล่ะเหมือนกับว่าฉันเนี่ยเห็นกุญแจบางอย่างตรงนั้นแล้วทุกคนไปเก็บกุญแจกัน
กุญแจ
ไปเลย
นี่คือกุญแจประตูสีฟ้า
เฮ้ย
ชึบ
ไป
เฮ้ยเขาบอกด้วย
โอเค
ประตูสีฟ้าก็อยู่ไม่ไกลไม่ไกลอยู่แถวๆนี้นั่นเอง
อยู่งั้นน่ะ
ถูก
นั่นไง
เด็ก
ต้อง
นั่นไงถือกุญแจไว้นะทุกคน
มาเด็กมา
เด็กอยู่ข้างหลังเด็กอยู่ข้างหลัง
เฮ้ยเด็กมา เฮ้ยเร็ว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 
เด็ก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 
ป้าป้ามาม่า ฉันไม่ใช่พ่อกับแม่แกนะฟลอย
โอ้ เฮ้ยเราเราได้อะไร candy
ลูกอมลูกอมลูกอม
ลูกลูกลูก
ลูกมันแรก
โอเค
เอาล่ะเรียบร้อยไป
แล้ว
Let's go
อุ้ย
ว้าว
อุ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
และและนี่เราโผล่มาที่ไหนกันล่ะเนี่ย
แต่มันไม่มีทาง
ฉันว่าเราได้ลูกอมมาแล้วน่าจะเป็นพื้นที่
เฮ้ย
โอ้กุญแจเขียว
กุญแจเขียว
โอ้ ข้างในมีเค้ก birthday ด้วยอ่ะทุกคน
เราต้อง เราต้อง obby ไปเหรอ
เฮ้ยเจ้า
ว้าย
ว้าวว้าวอยู่
อุ้ยเอ้า
อุ้ยเอ๊ะทีละคนเพื่อน
เฮ้ยไม่ต้องเอาพี่ทีละคนหรือเปล่า
ทีละคน ทีละคนเลยนะห้ามห้าม
เออทีละคนนะทีละคนนะ
นี่นี่นี่ฉันมาแล้วฉันมาแล้วยาฮู
ทีละคนนะ
แล้ว
ทีละคนนะ
<laughs>
แล้วนายไปทำไม
ก็บอกแล้วว่าทีละคน
ทีละคนอ่ะทีละคนทีละคนทีละคน
เขาจะแกล้งเพื่อนเขาจะแกล้งเพื่อนเขาจะแกล้งเพื่อน เขาจะแกล้งเพื่อน คนแกล้งเพื่อนอ่ะคนแกล้งเพื่อน
ฉันว่าแล้ว
อุ้ย
เร็วๆหน่อยเร็วๆหน่อยพี่โมอย่าไปแกล้งพี่ไหมเดี๋ยวนายก็ตกลง
อุ้ย
ผมเอา
ไปหรอก
เอาคืนมันทีหนึ่งได้ไหม
ใครวะ
เฮ้ย โอเคเท่ากับว่าตรงนี้เนี่ยเราจะเจอกับห้องขังที่มีกุญแจสีเขียวกับสีแดงใช่ไหมทุกคนจำ
ใช่
ตรงนี้ด้วย
ไว้ด้วยนะถ้าเกิดว่าเราได้กุญแจแล้วเนี่ย
ตรงนี้
มีสีฟ้าอีกรอบ
เราจะได้
สีน้ำเงิน
นึงด้วย
เอามาใส่โอ้โห
เฮ้ยเอากุญแจ
กดได้
เฮ้ย
มาใส่
ปลดเลยเฮ้ยมีแฉลงแฉลงทุกคน
มีแฉลง
ได้แชร์ลง
อุ้ยแช
แฉลง
เฮ้ย
ลงเหรอ
ฉันว่านะในห้องนี้เนี่ยมันแปลกๆจังเลยทำไมตุ๊กตามันตัวใหญ่เบ้อเร่อขนาดนั้นน่ะ
อันนี้มันก็จะเป็นหุ่นขี้ผึ้งรูป
คงให้เด็กเล่นไง
เออนี่มันอพอลโล
ปั้นหรือเปล่า
ไม่รู้แฮะแต่ว่าตุ๊กตาตัวนี้อ่ะอืมฉันว่ามันมีกลิ่นน้ำลายเต็มไปหมดเด็กน่าจะอมอ่ะ
เออ
โอ้อมตุ๊กตานะ
เฮ้ยมีมีลูกอมด้วยทุกคนตรงนี้
โอ้
เราเก็บไปแล้วเพื่อน
เก็บยังเก็บยัง
เก็บแล้วเก็บแล้วนี่ไงมันมีบอกว่าน้ำรสใหม่อาจจะทำให้เด็กๆกลายร่างหรือเปล่า
เรียบร้อย แล้วมีหนังสืออะไรเปล่า
ไม่น่าใช่แล้วนี่มันเครื่องดื่มชูกำลังแต่อาจจะ
รอ
อ๋อ
เป็นเครื่องดื่มชูกำลังใส่สารนะ
แต่เด็กไม่ควรกินนะเครื่องดื่มชูกำลังอะ
นั่นดี
โอเค
พี่โมจะทำอะไรอะ
ว้า
อ้า
<laughs>
พี่โมแกพี่กีดอ่ะ
ไม่เกี่ยวกับผมเลย ไม่เกี่ยวกับผมเลย
แล้วนายแล้วนายเดินตามมาทำไม
อ้าว
เนี่ยใครแกล้งเนี่ย
อย่าโดดพร้อมกันอย่าโดดพร้อมอย่าโดดพร้อมกันฮะอย่าโดดพร้อมกัน
ไปเลยไปเลยไปเลย
พี่โม
อันนี้มัน
<laughs>
ฉันว่านายต้องมีปัญหากับฉันแล้วแหละ พวกนายนี่มันนิสัยแย่จริงๆไง
เอ้าอันนี้ โอ้
ฉันไม่คิดเลยว่าทุกคนจะมีนิสัยแย่ขนาดนี้มาก่อนอะ
ฉันไม่ได้ทำอะไรเลย
เออทำไมนายทำอย่างนั้นนะ
โอเคเราวับกลับมาที่เดิมแล้วตอนนี้เรามีลูกอมทั้งหมดสองลูกพร้อมกับมีชะแลงเราต้องหาที่สำหรับเอ่อ ปลดน่าจะเป็นพวกลูกกรงหรือไม่ก็น่าจะเป็นแผ่นไม้อะไรสักอย่างหนึ่งที่มันกั้น
พวกแผ่นไม้พวกลูกกรงอะไรเงี้ย
เมื่อกี้เมื่อกี้เราไปซ้ายรอบนี้เราไปขวาบ้างไหม
ไว้อยู่นะ
มาปะ
มาดิมาดิมาดิปะ
ลองดู
อ๋อ
รอด้วยรอด้วย
เฮ้ยเฮ้ยทุกคน
เฮ้ย
ไร
ช่วยด้วย
เด็กน้อย
ช่วยนุชด้วย
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยมันตาม
นี่มันอะไรอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยแฉลงอยู่นี่เพื่อน
เฮ้ยทุกคนมานี่เร็วมานี่เร็ว
มาเรียกไอ้ตัวใหญ่มาดิ เฮ้ยสวยแล้ว
เร็วมาเร็วมาเร็ว
เอ้ยมาเล่นกันเถอะเบบี
สล็อตมา
ฮึบ โอเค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 โอ้ย
เฮ้ยมัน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 พูดด้วยนี่
มันทำอะไรอ่ะ
ใช่
มันพูดว่า do you want แบบแบบแบบ
มันบอกว่า ถ้าไม่เล่นด้วยกันแล้วก็ฉันจะฆ่าแก
กุญแจแดงกุญแจแดง
แม่แม่เข้าไปเล่นด้วยก็ตุยอยู่ดีหรือเปล่า
ไม่ตุยหรอกพี่โม่ลองเข้าไปเล่นกับเขาดูสิ
ไหนไหนลอง
ลองไหมล่ะ
ไหนไม่ลองดีกว่า
พี่โม่
โอ้
ไม่ลองดีกว่า
โหไกลมาก
อยากเล่นกับพี่โม่อยาก
เฮ้ย
ไม
เล่นกับ่พี่โม
พี่โมอ่ย่าตามฉันมา
พี่โม่
ไม่
ไปที่อื่นไปที่ไหน
เฮ้ยโดนหูมันดูด
มานี่
ก็ได้ที่ไม่กับโอ้
เข้าไปเลย
มานี่
โหย
มานี่
เฮ้ยเมื่อกี้มันมันปากยาวมากเลยอะ
มันเป็นหุ่นยนต์ไงมันปากยื่น
เพื่อนฉันเจอห้องลับ
ฉันเจอห้องแดงแล้ว
อ้าว
ตอนนี้ฉันเจอประตูลับเหมือนกันหวัดดี
พี่แป้งอย่าออกไปพี่แป้งอย่าออกไป
ทำไมอะข้างนอกมีอะไรหรอ
มันมีตัวเล็กอยู่ฝั่งนู้น
โอ้โหแล้วมันคานสะผ้าอ้อมเหนียวหมดเลยอะ
เดี๋ยวผมไปตามพวกเขาก่อน พวกนายอยู่ไหนอ่ะ
เราได้กุญแจสีแดงมาแล้วเราต้องกลับไปทางเดิมอะเพื่อที่จะปลดล็อก
อ่าตะกิดโชคดี
เสียงเสียงเสียงอะไรพี่จุ๊บแจ๊ก
ไม่รู้อ่ะมัน
แดะ
พวกนายพวกนายเอามาพวกนายเอามาเร็วอยู่ไหน
อยู่แถวนี้นะ
เฮ้ยฝั่งนี้มีห้องประตู นี่นี่นี่มันเป็นเหมือนรอยแปะนิ้วมืออะ ตรงนี้เหมือน
เพื่อนๆ
โอ้
เป็น
แต่เราอย่าลืมนะว่ากุญแจ
โอ้
ห้องพัฒนาทักษะ
แดงเราต้องไปใช้เปิดด้วยอ่ะ
เออเออใช่ใช่ใช่
เฮ้ยมีพีระมิดตรงนี้มีพีระมิด
เราจะต้องเอาของมาใส่ให้ตรงตามรูปร่างแล้วดูสิช่วยด้วยพวกนายฉันถูกขังอ่ะไอเด็กยักษ์นั่นเอาฉันมาขังไว้ในนี้ฉันคือ
กด
โอ้
คุณครูของที่นี่คุณครู โห
ครูพรชัย
ดูดิมีคุณครูหลายคนเลยอ่ะ
โอ้มีครูควรชัยเหรอ
นี่นายเป็นญาติเขาปะเนี่ยทำไมหน้ามันเหมือนกันจัง
แป้งคนนี้ครูครูตุยไปแล้ว
เอา คนหล่อเนาะ เฮ้ย
วิครูตุยเหรอ
ครูตุย
ฉันไม่ได้ตุยฉันแค่มองเพดานว่าเมื่อไรเราจะถูกปลดปล่อยออกจากที่นี่สักที
อะไร
อ๋อนึกว่าเจอ
ดูเหมือนว่า
ฉันอยากออก
ครูครู
มันยังมี
ไปเหมือน
ตุย
ห้องว่างอยู่ห้องหนึ่ง
กัน
ฉันจองให้จุ๊บแจงแล้วกัน
ไม่เอาอ่ะฉันไม่อยากอยู่
เฮ้ย
ข้างบนก็มีนะ
เราต้องรีบหาไอ้เจ้าตัวปริซึม
เอ้ยกุญแจเขียวข้างใน
ที่เป็นเอ่อรูปร่างต่างๆ
เฮ้ยกุญแจเขียวกับลูกอมอยู่ไหนเอ้าเอ้าชาโม่ไปได้ไง
เอ้า
พี่โม่ไปยังไงอะ
อ้าวนายก็ไปใส่พีระมิด
อ้าวก็
ใส่
ดิ
ก็ใส่ให้ครบสิ
อ๋อใส่ครบโอเค
อ๋อโอเคโอเค
เอาอ๋อ ปะโ
ผมไม่รู้
นาย
ท
ผมไม่รู้
นายไม่ทำงานนะ
เออ
โทษทีขอโทษที
ฉันใส่ครบแล้วไปมั่ง
ฉันก็คิดว่าแบบเออเราใส่แบบพร้อมๆกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ใส่ใครใส่มันสินะ
มันต่างคนต่างใส่ใช่
ใช่
โอเค
ฉันได้กุญแจเขียวแล้ว
เมื่อเราใส่ทุกอย่างครบเรียบร้อยแล้วประตูก็จะเปิดออก
โอ้ เราได้ลูกอมหลอดทดลองแล้วก็กุญแจ
อ่
เอา
เราออกมา
า
ล่ะไปโซนไหนต่อ
จากตรงนี้แล้วฉันคิดว่าเราควรจะลงไปด้านล่างนะห้องใต้ดินน่ะ
น้ำเงิน
ผมเงินเหรอโอเคมาเราจำได้ไอ้ซ้ายมือนี่แหละ
นี่นี่นี่ฉีกซ้ายออกไปเลย แล้วเราจะเจอประตูน้ำเงินทันที
ซ้ายแล้วก็ขวา เออขวานี่แหละ เฮ้ยเด็กน้อยมาแถวนี้เปล่า
ไม่ได้ยินเสียงเลยนะ
เด็กมา เด็กมา
เฮ้ยเด็กมา
โอ้ยมันรู้
เฮ้ยทันไหมเนี่ย
เปิดประตู
มันดัก
ทันไหมเนี่ย
ว้า
โอ้
ย
โห
อุ้ยอุ้ย
โอ้ ย
มันดักเรานะเนี่ยมันดัก
ทำไม
พร้อม
เกือบไปแล้ว
พวกเราพร้อมที่จะไปกันหรือยังจ๊ะกุญแจสีเขียวครับประตู
<chuckles>
อุ้ยลูกโป่งอีกแล้ว
แรก เปิดปุ๊บ
กระ
เฮ้ยมีค้อน
เฮ้ยมีอะไรอ่ะมีค้อนเหรอ
อุ้ยว้าว
อ่าหรือว่าเราจะใช้
ไว้ตีเด็กเหรอ
อันเบลเลอร์เบล่าเลยอะ
ค้อนนี้สำหรับทุบเด็กอย่างนั้นเหรอ
นี่มันวันเกิดใครอะ วันเกิดนายหรือเปล่าสล็อต
เฮ้ย พวกนายตรงนี้มีตู้กระจะบองอะ
ว่าไง
ทุบเลยไหม
อ๋อถ้าเป็นวันเกิดฉันน่ะฉันไม่มีตู้กาชาปองให้พวกนายแบบนี้หรอกนะ
เฮ้ย
มีแมวเต็มเลยอะ
กระชา กระชาปองแมวน่ารักอ่ะ
เออน่ารักจัง
น่ารักนี่พวกนายดูนี่ดิมีตุ๊กตาฮักกี้วักกี้ด้วย
เฮ้ยเขาโคกันหรือเปล่าตอนนี้เขา
เออไม่เอาอะฉันไม่ชอบตัวเนี้ย
สงสัยเด็กจะชอบความหลอนนะนะ
โคเขาโคกันหรือเปล่า
แล้วก็มันมีเค้กกับแบบว่างานปาร์ตี้แสดงว่าก่อนที่เด็กคนนั้นจะคลุ้มคลั่งไปเนี่ยเขาต้องจัดงานวันเกิดครบรอบเอ่อสามวันให้เขาแน่เลย
อืม
สามวันนะ
แต่อาจจะแบบหลอกก็ได้นะ
แล้วจุ๊บแจงอะไรล่ะเอ้ย
เอา เอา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 
ค่อยๆค่อยๆพวกนายรีบร้อนอะไรกันขนาดนั้น
<laughs> โอ้ยลุงฟังฟังฟัง
<chuckles> ฉันเข้าแดงแล้ว
เฮ้
ฉันเข้าไปรอเลย ฉันโดนดันตก
มาแล้วฉันทิ้งโอกาสที่พวกนายเนี่ยเว้นไว้ให้ฉันฉันก็เข้าประตูแดงได้อย่างง่ายดาย
เฮ้ยน้ำเงิน
อุ้ย
มา ๆ ๆ
น้ำเงิน
โอเคหลอดทดลองสีน้ำเงิน
แล้วก็ลูกอมอีกหนึ่งเม็ด
แล้วก็อย่าลืมลูกอมด้วย
นี่ห้องเล่น
นายได้ห้า
เยี่ยม
เม็ดแล้วอะ
ใช
เฮ้ยแป้งอันนี้ตุ๊กตาแมวตัวเล็กเนี่ยเมื่อกี้ห้องนี้ตัวห้องห้องนี้แล้วว่าตัวใหญ่นี่ห้องนี้ตัวเล็กอะ
่
เออ
อ๋อ
โอ้
ไม่แน่นะนี่อาจจะเป็นห้องขังของไอ้ตัวเล็กที่มันคลานๆป่ะ
อ่า
หรือว่าเป็นแต่แต่ก่อนที่เขาตัวเล็กไง ตอนแรกอ่ะเขาตัวเล็กมาก่อน
โอ้มันค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆอย่างนั้นน่ะเหรอ
อ๋อ
เออก็ไม่แน่เหมือนกันนะ
อ๋อพอมันตัวใหญ่แล้วมันก็ไม่ได้ใช้อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เออมันต้องใช้ตัวใหญ่แทนไง
น่าจะ นั่นนั่นนั่นมันอยู่ข้างหน้าของเราอะ เราน่าจะอ้อมไปทางซ้ายได้โอ้โหฉันเห็นแพมเพิร์ส
เฮ้ย
อุ้ย
เปียกๆอยู่ตรงนั้น
เขาไม่ทำตรงนั้นอ่ะ
แพมเพิร์สไข่ลาน
นายคิดว่าไงเราจะรอดไหมอะ
จะเอ๋วาย
เฮ้
ไม่น่ารอดอะ
ย
ให้มันไปก่อน ให้มันไปก่อน
นายนายไปเรียกแพมแพมมาทำไม
โอแว โอแว โอแว
มายัง
ช่วยเปลี่ยนผ้าอ้อมให้ผมหน่อยไม่มีใครอยากเปลี่ยนให้นายแล้วนะ
ไปนะ
อุ้ยตัวตัวเล็กมาตัวเล็กมา
ช่วยเปลี่ยนให้หน่อยสิ โอ้ยมันมาพร้อมตัวใหญ่มันมาพร้อมตัว
เออ
เฮ้ยมันเตะมัน
ใหญ่ไอ้แล้วตัวเล็กโดนกระเด็น
เอ้ยทำไมมันบินอ่ะมันบินไปไหน
มันยังโดนเตะกระเด็น
เตะมันเตะมันเตะ
เฮ้ยน้องโมโหน้องโมโห
โอ้ย
โมโห
จุ๊บแจงระวัง
no
เข้าท่อแล้วเว้ย
โอ้ยจุ๊บแจงโดนกินไปแล้ว
อ๋อจุ๊บแจงโดนซวบ
น้องโมโห
สวยแล้วไงแล้วน้องหันมาหาฉันนะตอนนี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตกใจ
เขารู้ดิเขารู้ดิเขา
โอ้ยอย่า
กู
รู้แล้ว
ออกไปอย่าออกไป
เอา
พวกนายอยู่ที่ไหนกันหรอ
ฉันอยู่ที่เดิม
อือ อ่า
จุ๊บแจงเออฉีกซ้ายออกมาแล้วตรงมาเรื่อยๆเลย เฮ้ยมีเสียงหัวเราะมีเสียงหัวเราะจากการที่ได้เคี้ยวจุ๊บแจงกรุบๆไปแล้วเมื่อกี้
มัน ไม่มันมันเกือบจับฉันได้แต่มันจับไม่ได้
เอาล่ะ
กรอบ
ในระหว่างที่จุ๊บแจงกำลังมาฉันคิดว่าเราควรเอ่อมาที่ห้องตรง playroom ตรงนี้หน่อยนะ
เฮ้ยไปไปตรงนี้
ดูซิว่ามันมีลูกอมหรือเปล่าอ่ะ
มีกระแสไฟอะไรไม่รู้ตรงนี้ดูดิ
ก็ใช่เลยสิฉันคิดว่ากระแสไฟพวกนี้เราอาจจะต้องมีอุปกรณ์อย่างเช่น อื
เราต้องไปเปิดไฟว่ะเพื่อนดูดิ
มไขควงหรืออะไรแบบนี้ไหม
นี่เราต้องไปเปิดไฟถึงประตูถึงจะเปิดหรือเปล่าเนี่ย
แล้ว แล้วเราไม่ต้องไปตีไม้หรอเพื่อน
เออเราไปตีไม้กันไหม
ตีดิ
ตีนะสิ
ตีเลย
ปะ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 
แต่ว่าฉันกำลังหาอยู่ว่าแถวนี้มันมีลูกอมเผื่อมันแบบแหลมๆไว้หรือเปล่า
มันมีลูกอมแหลมๆนะ
เมื่อกี้ผมวิ่งหนีแล้วผมเจอลูกอมลูกหนึ่งผมเลยเก็บมา
อ้าว
อีกแล้วเหรอ
เอานายไม่เก็บเหรอ
ก็เนี่ยไอ้ ตรงเก้าอี้นี่ไงแต่ว่า
อ๋อฉันเก็บแล้วฉันก็
โอเคฉันพาเพื่อนมาด้วย
ฉันจะกินไมกี้
ไอ้เม็ดตรงหัวมุมอ่ะ
ฉันจะกินไมกี้
ขอเข้าท่อหน่อยโอ๊ย
อย่ากินพี่ไม้เลย
โอ้โหฉันไม่ลอยหรอก
เราลองอ้อมอีกทางนึง
ไอ้เม็ดตรงหัวนมหัวมุมที่นายเก็บกัน
หัวนมอะไรเมื่อกี้ฉันได้ยินเขาว่า
หัวหัวนม
หัวนม
หัวนมอ่ะ
หัวมุมหัวมุมหัวมุม
หัวนุ่มหัวนุ่ม
อ๋อหัวมุมโอเค เข้าไปในห้องลับก่อนเลยไอ้เดี๋ยวไอเด็กตามมา
ยังไม่ได้เก็บเลยนะเม็ดนั้นอ่ะ
ผมไปละ
โอ้ โอ้
อุ้ย
อุ้ย
ว้ายพี่โม โอ้ย
มันพุ่งใส่ใครวะน่ะ
แล้วชิป
พี่ไม้ออกมาแล้วออกมาแล้ว
ชิปแล้ว
เราใช้พี่โมเป็นเหยื่อล่อ
ไม่
โม่ล่อด้วยโม่
ไม่
ช่วยด้วย
ไม่โอ้โหไม่มีมูรูมุด
ใครก็ได้ช่วยพวกเราทีฉันกับพี่ไม้กำลังโดนไล่ตาม
ไม่มีรูมุด ไม่มีรูมุด
โอ้โหเสียงกรีดร้องนั้น
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้พี่ไม้ฝั่งนี้ ฉันได้ยินเสียงโหยหวนมาจากจุ๊บแจงอะน่าจะ
สวัสดีเพื่อน
แถวแถวๆนี้แหละ
ใช่
เจนเจนกำลังไปที่ไม้พี่มันอีกนิดเดียวเจนจะถึงแล้วเจนไม่รู้ว่าเจนจะเข้าไปได้ไหม
เจอเจอกันที่ไม้เลยก็ได้นะ
โอเคโอเคไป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 
มันไม่ใช่ไม้นั่นมันคือกำแพงแตกต่าง
โหทุกแอง
โอ้โหแล้วมาตรงนี้
หาก
ว้า
<laughs> ขอเข้าก่อนแล้วกัน
ยแล้วยังไงกันล่ะเนี่ยเข้าก่อนเข้าก่อน
มีเพื่อนก็ไม่บอก แจงมีเพื่อนก็ไม่บอก
ก็เจนบอกแล้วว่าเจนโดนไล่
โอ้โห
ฉันดูอยู่นะมันมันเดินไปแล้ว
อยู่
เดินไปแล้วใช่ไหม
น่าจะรอด
เขาบอกว่าตามหลังเด็กเด็ก
หรือเปล่า
มา
ไม่กัดเลย
อ้า
โอ้โหฉันเห็นพี่ไม้โดนซวบเต็มเต็ม
อ๋อ
<laughs>
ซวบแบบปากยืดปากยาวเลย
ฉันมาแล้ว
เฮ้ยพี่ไม้มามามาเร็ว
เดี๋ยวนะ
นายลากเด็กมาด้วยหรือเปล่า
ไม่ได้ลากไม่ได้ลากอู้ทุบทีเดียวแตก
เฮ้ยแต่ตะกี้เราเดินผ่านมามันมีเหมือนเหมือนเหมือนมีประตูมิติอะไรไม่รู้มันกำลังทำงานอยู่อะ
ใช่มันมีประตูมิติอยู่ประตูมิติแคนดี้
ใช่
โอเคถ้าอย่างนั้นรออะไรกันเล่าไปกันเลยไป
ต้องเดินตรงไป
เดี๋ยวก่อนนะพวกนายมีกี่เม็ดนะ
รอด้วย สิบเอ็ด
เก้าเมตร
เก้า
มีเก้า
อะ
อ๋ออ๋อฉันมีสิบ
เฮ้ยไปเอามาจากไหนวะ
เดินผ่านผ่านนะเราเก็บมา
ฮะ
อ๋อนี่ไงนี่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 
เออตรงนี้ตรงนี้เออตรงนี้แหละ
โอเคโอเค
เฮ้ยเด็ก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 
เด็กอุ้ยอุ้ย
ไม่ได้ฉันจะเอาก่อนฉันจะเอาก่อนนะ
โอ้
โอเคแป้งโซ่
อ้าว
น่ะโอเคเห็นหลอด
โอ้โหคุณ
มันมันคุ้มไหมเนี่ย
แดง
โลก
เม็ดเดียวกับยี่สิบเก้า Robux เนี่ย
ผมอยู่แหละ
นายลากไปเลยนายลากไปเลย พี่กิตเดี๋ยวไปเก็บกับแจง
นี่ไงประตูมิติ
พี่เก็บแล้ว
ลี้ลับ
เฮ้ย นี่เลยเผื่อฉันจะได้บ้างสปรินต์ตืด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 ตื
ได้ไหมได้ไหม
ชีด
ด
โอ้ my
เฮ้ย
god อ๋อ
ฉันได้ lockpick อะสามารถเปิดประตูไหนก็ได้
อ้าวไม่ต้องหากุญแจแล้วเดี๋ยวเงี้ย
ฉันกับพี่ไม้พวกเราสองคนเคยเจอกุญแจขาวแล้ว
ใช่ ใช่
ใครเจอ
ประตู
ประตูที่
ประตู
สีขาว
มันเรืองแสงอยู่ฝั่งนั้นปะ
ใช่
ใช่
ใช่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 
ใช่ประตูขาวหุ้ย หุ้ยตูดเด็ก
โอ้ ไปเลยอีวะ
ตูดเด็กหรือจะสู้ตูดฉัน นิ่มเด้งกว่าเยอะ
แต่ตัวนี้มันช้าอยู่นะ
ใช่ใช่ใช่อย่าไปสนใจมันเลย
เฮ้ยตัวแม่มา
เดินผ่านทะลุ safe zone ไปเลยฮะว้า
ตัวแม่มาตัวแม่มา
ย
อุ้ยอุ้ย
โอ้โหจุดนี้
อุ้ยอุ้ยโอ้ยเกือบไปแล้ว
ฉันบอกเลยพี่ไม้มีเขมวพุงอะเมื่อกี้
เดี๋ยว พี่กิตอย่าเพิ่งวิ่งรีบวิ่งไป พี่กิตรอเพื่อนก่อน
เนี่ยก็รอเพื่อนอยู่นี่
ไปล่อเลยไปล่อเลยตะกิด
ไปไปไป ไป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 
บอกเลยเมื่อกี้ผมขมิบตูดเลยอะ
เฮ้ยโอ้ยอย่าไปทางแคบอย่าไปทางช่องแคบ
ผมเดินตรงเดียว
ฉันเหนื่อยฉันเหนื่อยใจแทนตัวละครในโรบอก
ตอนนี้
วิ่งจากแบบจากเหนือไปใต้จากใต้ไปออกออกไปตก
พวกนายมีลูกอม นายมีลูกอมเท่าไหร่แล้วอ่ะ
สิบสอง
สิบเอ็ด
สิบสอง
เฮ้ยมันมีมันมีสิบสองอ่ะโหนายโกง
เออทำไมมีสิบสองอ่ะ
นั่นน่ะดิ
ไม่รู้
สิบสี่แล้วเนี่ย
สี่
นี่ไง
เอาสิบห้าเอา
แล้วเนี่ย สิบห้าแล้วอ้าว
ครบเลย
อุ้ย
เอาเวน
ฉันมีสิบสี่
ฉันมีสิบสี่เหมือนกันอะ
สิบสี่ ไปเขาไปเจอที่ห้องไหนอ่ะ
ทำไงดีจุ๊บแจงฉันว่าตรงตามทางพวกเรา ต้องเผลอลืมอะไรไปแน่ๆเลย
นั่นน่ะดิ ทำไงดีอ่ะ
ไป ถ้าอย่างนั้นเราก็ต้อง
ลองไปดูตามทางกัน
มีมีอยู่ในห้องห้องลับอะไรไหม
ค้นหาตามทาง
ไม่มีมันอยู่มันอยู่ข้างนอกเลยเท่าเท่าเท่าที่ผมดูนะ
งั้นผมขอเร่ง speed ไปดู
เท่ากับว่าตอนนี้ฉันจุ๊บแจงแล้วก็พี่กิตพวกเรามีทั้งหมดสิบฮะ โอ้โอ้พระอมนั้น
พี่แป้งพี่แป้ง หลบ
ที่เธอฝัน
โอ้
ที่เธอฝันถึงไม่ โอ้โหแล้วมาสองตัวไอตัวเล็กก็มาไอตัวใหญ่ก็มี
ฉันเข้ารู้ละ
ฉันก็เข้ารูเหมือนกันฉันเฝ้ารอวันที่ฉันจะ ออกมาจากรูโดยที่ไม่เจอไอเด็กผีนั่น วาย
คือฉันถามเลยดิ
ตกใจหมด
ของพี่ไม้เนี่ย ไปเจอลูกอมมาสุดท้ายนี่คือได้เข้าวาร์ปไปหรือยังอะ
วับยัง
ไม่ใช่นะไม่ได้อยู่ในวาร์ปนะ
ฉันคิด
มัน
อยู่ข้างนอก
ว่ามันอยู่ตามท้องถนนน่ะ
มันอยู่ตามถนนนี่เลยเดินเดินไปแล้วมันก็เจออุ้ยอุ้ยมันวิ่งอ้า
โอ้ไม่นะ speed ผมหมดแล้ว
แป้งฝากด้วย
เฮ้ยพี่ไม้
<laughs>
นาย trade หรอ
เทรดเลย
นาย trade หรอ
นายรับที
ดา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 
แต่ไม่รู้ว่าทุกคนเหมือนกันเปล่านะ ฉัน
ใช่ทุกคนเหมือนกันเพราะว่ามุมนี้ยังไม่ได้
ยังอันนี้แหละของฉันอันนี้แหละ
เฮ้ย
โอเคลากให้
ยังไม่ได้นี่
ประตู
หน่อยลากให้หน่อย
แน่นอน
อยู่แถบ safe zone เลย
เร็ว
เนี่ยเดิน safe zone ขึ้นมาถึงเลย
มาเร็วมาเร็วมาเร็วตามฉันมาถ้านายเห็นฉันแสดงว่านายจะได้เจอ
ไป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 
สิ่งที่เรียกว่า
สล็อต
งอมล่ะลูกอม
สิ่งที่เรียกว่าสล็อต
นายจะให้ฉันไปเจอนายที่ไหน
แต่เราเอ้ยแจงมานี่
ประตูฟ้า
เดินมานี่ ตรงตรงมาถึงแยกเลี้ยวขวา
ดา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 
ฉันได้ยินเสียงเหมือนเด็กจะฆ่าฉัน
ดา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 
ตรงไปเลย
ตรงมาเลยเหรอพี่โม
อ๋อห้องนั้น
พี่
เออถึงแยก
เหรอห้องที่
กิต
เลี้ยวขวา ถึงแยกเลี้ยวขวา
นี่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 เปิดอันนี้อันนี้
มันอยู่มุมเลยเดินไป
อ๋อมุมนั้นเหรอโอเคยังมุมนั้นยังไม่ได้
ขอต้อนรับสู่
อ่าน่ะ
ลูกอม
ลูกอม
ทุกคนเหมือนน่าจะเหมือนกันนะคิดว่า
แหวน
ถ้าไม่เหมือนกันนี่ไม่รู้หาที่ไหนแล้ว
yeah
งั้นขอ่แอบในประตู
ใช จุ๊บแจงเจอพวกเรายังจ๊ะ
แป๊บแป๊บแป๊บกำลังถึง
ฉันไม่ได้วิ่งเร็วเหมือนพวกนายนะ
กำลังถึงประตูแล้ว
เอ้ยฉันก็ไม่ได้วิ่งแล้ว
โอ้ยฉันอืดจะตาย
เอาด้านหลังไปโผล่ในโซนนี้โคตรหลอนเลย
ไปแล้ว
เย้
อู้
นี่ และ
โอ้
ฮะ
หลอดที่สองอันนี้คือสีแดงทุกคนเอาหลอดทดลองมาใส่นะ
เอาของสีเขียว
รึบหูน้ำแดงปรี๊ด
อ่า
อู้
แล้วก็สุดท้าย
ใส่เลยใส่เลย
สีน้ำเงิน
โอเค
เฮ้ย
ยังไงต่อเพื่อน
น้ำดองศพเสร็จเรียบร้อยต้องกดปุ่มพร้อมกันนะสาม
โอเคสอง
สองหนึ่ง
หนึ่ง
ไป
ไป
อู้
เฮ้ย
เจ้า
ฮะฮะ
อ้าว
นี่มันอะไรกันเนี่ย พวกเราเหมือนถูกวาร์ปมาในสถานเลี้ยงเด็กเลยแล้ว
เราเป็นเด็กเหรอ
เราเป็นเด็กหรือเปล่า
ทำไมเขาเขากั้นไม่ให้พวกเราออกไปอ่ะเปิดประตูออกมาดิ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เอ๊ะ
บาบาซูก้าเหรอ
อ่า
บาซูก้ายิงเด็กเหรอ
ชัด
ถ้ามีบาซูก้าแบบนี้หมายความว่า
ชัดเจน เฮ้ย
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 ก็น่าจะมีเด็กนรกอย่างพวกเราออกมายังไงล่ะ
อู้เยอะ ห้าสิบตัวเหรอ
โอ๊ยเต็มเลย
แก๊งเด็กหุ่นยนต์
ยิงมัน เย้
ยิงยิงยิง
จะทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนะ
อย่าขวางเพื่อน
จะวางแผน
เราแม่นเราแม่น
ฉันจะวางกับดักใส่แก ไอ้ไอ้ โอ้แล้วดูฟันมันดิ
มันยิงโดนเพื่อนเต็มเลย
ฟันมันเหยินจริงเหรอโดนเพื่อนด้วยเหรอ โอ้ยฉันโดนผ้าอ้อม
เอา
อุ้ย
โอ้ยมันผ้าอ้อมให้ดมอ่ะ มันเอาผ้าอ้อมให้ฉันดม
พวกนายต้องดูรอบทิศ
เดี๋ยวบะ บาสุก้ามันโดนเพื่อนด้วยเหรอ
ฉันจะบอกว่าบาซูก้าเวลาเรายิงไปแล้วเพื่อนมันขวางมันยิงโดนเพื่อนมันไม่ยิงโดนมัน
โอ้
งั้น
ย
เหรอ
งั้นเรายืนตรงกลางอะ
งั้นตอนนี้ ฉันจะจัดการ โดยการ
อุ้ย
อยู่ตรงนี้
โอ้โหเด็ก
เฮ้ยเอ้ยมันมาข้างๆมันมาข้างๆโอ้โห
โอ้
อ้าฉันมันบุกเข้ามาถึงในนี้เลยเหรออ้อ
มา
ให้ตายเถอะ
มุมโค้งมันน้อยเหลือเกินยี่สิบเก้าโลบัค
อย่าอย่าเดิน
A S S ปอยัน ยี่สิบแปดยี่สิบเจ็ด มาเลยพวกแกมารัวๆยี่สิบหกพี่ไม้อย่าขวาง
ไม่อยากจะขวาง
อย่า เฮ้ย อีกนิดเดียวทุกคนอีกนิดเดียว จำนวนของพวกเราจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามกาลเวลา อย่า
เพิ่มไปเลย
มันเพิ่มเยอะมากโอ้โหฉันโดนกัดกินอีกแล้ว โอ้ย
รอดนายรอดไหม
ไม่รอด
นายต้องแบบว่าขยายออกมาไกลๆแล้วมองจากมุมบนช่วยได้เยอะเลย
ฉันไกลไม่รู้จะไกลยังไงแล้วตอนนี้
วู้
ไกลจนหลอดไฟกระจาย
อ่า
และสุดท้ายนะคะพวกเราก็ถูกเตะออกจากเซิร์ฟไปเพราะไอเด็กนั่นน่ะมันรับไม่ได้ที่พวกเราชนะ
แต่เราก็ชนะ
เออ
ว้าว
ยาฮ
แต่เราก็ชนะนะ
ว้าวว้าวว้า วก็ถือว่าเกมนี้นะคะจบท้ายด้วยบาซูก้าแล้วก็ยากซะด้วยก็เอาเป็นว่าใครชอบเกมนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมนะทุกคนถ้าเกิดว่าเจอเขาวงกตแบบนี้เนี่ยระวังเด็กยักษ์ด้วยนะจ๊ะ
ใช
ไปแล้วบ๊ายบา
่
บ๊ายบาย
ย
ระวังจมูกยักษ์กับลิ้นยักษ์ด้วยนะ
เฮ้ย ฉันจะให้ทุกคนเห็นหน้ามันให้ดีๆ
เด็กคนเหล็ก
ว่าตอนที่มันกินฉันเนี่ยหน้ามันเหยินขนาดไหน
หน้ามันหน้ามันดุ
นายไม่เคยโดนกินเหรอ
เฮ้ยเด็กยักษ์ กินฉันเลย
อยากดูหน้าเหยินด้วย ว้าว
มันต้องตายด้วยไหม เออ
โอ้โห
หน้าเหยิน
ตอนมันกินน่ากลัวมาก